เชียงใหม่ ทำบุญสืบชะตาเมืองประจำปี 2568 วันที่ 19 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา 39 นาที ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชน ร่วมพิธีทำบุญสืบชะตาเมืองเชียงใหม่ ประจำปี 2568 เพื่อความเป็นสิริมงคลต่ออายุบ้านเมือง อายุประชาชน ขอพรให้ประสบแต่เรื่องดีๆ และสร้างความสุขสมบูรณ์แก่อาณาประชาราษฎร์ทั้งมวล ซึ่งถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาแต่โบราณ โดยพิธีสืบชะตาเมืองได้กำหนดจัดขึ้นทั้งหมด 10 จุด คือบริเวณประตูเมืองทั้ง 5 ประตู ได้แก่ ประตูท่าแพ ประตูเชียงใหม่ ประตูแสนปุง ประตูสวนดอก ประตูช้างเผือก บริเวณแจ่งเมืองทั้งสี่แจ่ง ได้แก่ แจ่งกู่เฮือง แจ่งโงหัวลิน แจ่งศรีภูมิ แจ่งกะตำ และสะดือเมือง และที่บริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ กลางเวียง ซึ่งถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของเมือง โดยจุดพลุให้สัญญาณพิธีจากบริเวณกลางเวียงเพื่อส่งสัญญาณให้ประกอบพิธีขึ้นพร้อมกันทุกจุดบริเวณรอบตัวเมืองเชียงใหม่ โดยมีพระสงฆ์ร่วมประกอบพิธี ทั้งนี้ นครเชียงใหม่สร้างขึ้นโดยพญามังรายมหาราช พร้อมกับอำมาตย์ทวยราษฎร์ทั้งหลาย ซึ่งพญารามคำแหงมหาราชแห่งนครสุโขทัย และพญางำเมืองแห่งนครพะเยาผู้เป็นปิยสหายให้คำปรึกษา นครนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1838 ถึง 1839 ขนานนามว่า นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ เป็นราชธานีแห่งอาณาจักรล้านนาไทยในอดีต ซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งวัฒนธรรม ประเพณี และเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญในภาคเหนือของประเทศไทย ในปัจจุบันนครเชียงใหม่สร้างขึ้นโดยลักษณะการวางผังเมืองให้สอดคล้องกับชัยภูมิ และความเชื่อทางโหราศาสตร์ คือคัมภีร์มหาทักษาประกอบด้วยบริวารเมือง อายุเมือง เดชเมือง ศรีเมือง มูลเมือง อุตสาหเมือง และกาลกิณีเมือง